ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตาคลี
ตาคลี
ใช่ครับนะครับ
ใช้ฝังกลบ
ฝังกลบเหมือนกันครับฉะนั้นจะมีแค่ที่เทศบาลนครนครสวรรค์ที่เดียวที่มีโรงคัดแยกนะครับก็คืออันนี้เพิ่งเริ่มที่แรกนะครับแล้วก็อาจจะด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่เราเอาเข้ามาจากฟินแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่สองของประเทศที่แรกอยู่ที่ระยอง GPSC ปตททำอยู่
ของฟินแลนด์เหมือนกัน
ของฟินแลนด์เหมือนกันครับใช่ครับแต่ของเราจะเป็นรุ่นใหม่กว่าที่ระยองเพราะระยองเขาติดตั้งมา5 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าตัวนี้ใหม่ล่าสุดในประเทศเรา
อัตรา กำจัดได้กี่ตัน
ได้ชั่วโมงละ40 ตันครับตอนนี้ก็คือ40 ตันต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าผมรัน10 ชั่วโมงต่อวันก็ประมาณ400 ตันต่อวันครับ
และขยะเรามีอยู่ประมาณกี่ตันตอนนี้
ขยะนครสวรรค์เดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลนะครับ
ที่เข้ามาโรงงานเรานะครับ
ตอนนี้
กำจัดทันไหมกำจัดทันไหม
ตอนนี้แคปแค่ครึ่งหนึ่งของเครื่องจักรผมครับก็คือปัจจุบันตอนนี้ครับ ขยะมีอยู่260จากชุมชนที่เข้ามาทุกวันแล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยแค่ผมได้400นะครับเพราะฉะนั้นผมเหลืออีกประมาณ100 150 ตันตรงนี้จะต้อง วิ่งเข้ามาทิ้งที่เรา นะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เราตั้งโรงคัดแยกแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะกำจัดขยะได้วันละ400 ตัน นะครับเพราะฉะนั้นบ่อที่เหลืออยู่ตรงนี้ครับขยะที่เข้าไปที่เขาเนี่ยมันยังมีอยู่ประมาณสัก50-60 ตันต่อวันเอง
รัศมีลูกค้าอยู่ประมาณกี่
ตอนนี้ก็คือถ้าไกลที่สุดในเขตตรงนี้อยู่ประมาณสัก60-70 กิโลครับ
60-70
ครับ
ใกล้เคียงเนี่ยเอาขยะมาทิ้งที่เนี่ย
ครับ
คิดเขาตันละ
เท่ากันครับก็คือเทศบาลจ่ายผมผมไม่ได้เก็บอบต เพราะฉะนั้นเทศบาลจะจ่ายผมเป็น rate fix
อ๋อที่ทำเป็นเทศบาลเมืองเนี่ยเป็นคนจ่ายให้
ต้องครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กิจการของเทศบาล
ไม่ใช่ของเอกชนเอกชนก็มาลงทุนให้
เขาเครื่องจักรมาลงทุนให้
ทั้งหมดครับ
แล้วทีนี้สมมติว่าอย่างกำแพง
ครับ
ผมมีที่
ครับ
มีที่ให้ประมาณสัก150 ไร่
ครับผม
บริษัท ไปทำให้อย่างเงี้ยต้องมีข้อแม้อะไรหนึ่งประชาคม สองพื้นที่
ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ต้องคุยเรื่องของปริมาณขยะเท่าไหร่ด้วยว่าผม
เพราะตอนนี้เขตเมืองกำแพงเนี่ยตอนนี้มันล้นแล้ว
อ๋อ
แต่ผมถ้าอยู่ในพันกระต่ายเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลหน่อยแล้วผมมีที่อยู่ประมาณ150 ไร่
ครับผม ก็ต้องศึกษาร่วมกันก่อนว่าปริมาณขยะเท่าไหร่มี ขยะ ที่เข้าต่อวันเท่าไหร่ผมจะได้ config เครื่องจักรถูกอะไรเงี้ยครับปรึกษาเราเป็นที่มาปรึกษาล่าสุดเป็นเกาะลันตาใหญ่ที่กระบี่ เขาก็มีปัญหาเช่นเดียวกันก็คือต้องเอาขยะลงใส่เรือมาทิ้ง
เอาอันนี้ก่อน
ครับ
เอาต่ออันนี้
เอาต่อเลย Green Power
ได้
ครับผมรู้จักวิศวะอภิชาติที่เป็น
ครับก็จริงก็จริงๆแค่ขอดุยแกย้ายจากที่เนี่ยครับ
ครับ
จากที่ไป
ไปที่
ย้ายจาก
ก็แบ่งให้เอกชนเข้ามาดำเนินการบริหารจัดการเนี่ยประมาณ100 ไร่ใส่แล้วก็ให้ใบมีดทำการสับขยะนะครับย่อยให้มันเป็นขยะเล็ก
อันนั้นรถดำลงใส่เลยใช่ไหม
ดั้มลงบ่อกักเก็บขยะผมเลยเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู
แล้วค่อยเอารถตักใส่เหรอ
เป็นแก็บครับเป็นแก็บเป็นเครื่องจักรนิดนึงนะครับก็ในส่วนของตัวเทคโนโลยีของทาง
เอาแก็บ
BMS ฟินแลนด์ที่เราเอามาใช้กับทางนครสวรรค์เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วที่เขาไปแก้ปัญหาของตัวรุ่นแรกที่อยู่ที่ระยองเนี่ยก็คือปัญหาเนี่ยเขาปรับปรุงมาในตัวนี้หมดแล้ว
เอามาแก้ไขที่นี่
ถูกต้องครับมันก็เลยกลายเป็นตัวใหม่ล่าสุดปัจจุบันแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์การควบคุมส่วนใหญ่มันจะเป็นอัตโนมัติหมดประมาณสัก 4,000 ไม่เกิน
เอาไปทำแค่ความร้อน
5,000 6,000 ส่วนใหญ่ก็จะไปต้ม boiler แล้วก็ปั่น gen นะครับแต่ว่าถ้าเป็นขยะที่เอาไปทำน้ำมันเนี่ยถ้าเป็นไพโรไลซิสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยางรถยนต์ ซึ่งอันนั้นค่าความร้อนจะสูงมาหลักๆเลยที่ได้เยอะที่สุดก็คือตัว RDF ตัวพลาสติกนะครับส่วนในพวกสารอินทรีย์อะไรพวกนี้ครับมันยังปริมาณน้อย
พี่คำรณขยะจริงๆเนี่ยไอ้ที่เขาได้มาเนี่ยไม่ได้ว่าขยะไอ้100%นะเพราะว่าไอ้พวกรถที่ไปเก็บอ่ะมันชักออกไป
สารพัด
เกินครึ่งแล้วไอ้ขวด
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ถึงโรงงานเศษเหล็กอะไรใหญ่ๆชิ้นใหญ่ก็คือ
เขินอะไร
ไม่มีเลยครับ
เขาจะแยกออกไปแล้วครับ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือได้เดนเขาอีกทีหนึ่งเอามาทำนั่นเนี่ย ว่า
ได้ปลายทางอีกทีนึงครับ
ไปทาง
ก็คัดแยกออกมาแล้วนะ
ส่วนใหญ่ครับก็คือถ้าเขาเห็นด้วยสายตาเขาแยกของเขาก่อนหรือว่าถ้าบ้านเรือนไหนที่เขาแยกขยะไว้แล้วเนี่ยพี่ๆรถขยะเขาก็จะแยกของเขาออกไปก่อน
บางทีเขาแยกไปแล้วเขาก็ไปขายต่างหากพวกรถเล่พวกรถซาเล้งก็ไปซื้อเอา
ไปขาย ใช่ใช่ เองอะไรพวกนี้ครับมันก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เอามาใช้ใน
ตอนนี้บริษัทของเรานี่ทำกี่จังหวัดละสอง
จังหวัดได้ ตอนนี้ถ้าโรงอันนี้ผมมีที่แรกที่นี่แต่ว่าถ้า Green Power ตอนนี้ครับผมมีโรงไฟฟ้าชีวมวลอยู่ที่สระแก้วกาฬสินธุ์สุราษฎร์นะครับมีหลายที่ครับ ผมเรียกว่า material แล้วกันว่าในพื้นที่นั้นๆนะครับส่วนใหญ่ material ไหนจะเยอะที่สุดอย่างที่กาฬสินธุ์ผมก็เป็น
มี
RDF นะครับแต่ว่า
นโยบายที่บุรีรัมย์มีไหม
ตอนนี้ยังไม่มีติดต่อเลยครับยังไม่ได้
เคย ต้องให้เขาติดต่อมาหรือเราติดต่อไป
อาจจะต้องเป็นหน่วยงานรัฐ หรือว่าทางพื้นที่อะไรเงี้ยครับแจ้งมาว่าอยากให้เข้าไปช่วยศึกษาดูก่อนร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
เทศบาล โอเค โอเค
ถ้าผมแนะนำเฮียน้อยเฮียน้อยพร้อม ทั้งเรื่องที่พร้อมเรื่องเงินติดต่อกับบูธเดชจะเร็ว
ใช่ ครับ
เร็ว บางทีกว่าจะหาคนโตได้สโอ้โหเรื่องมาก
เนี่ยมีที่กำจัดเยอะที่สุดในประเทศแต่
ที่จำกัด
ที่สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยเยอะที่สุดแต่ว่าเรามาดูว่าที่มันถูกหลักเนี่ยครับเชียงใหม่มีแค่2จุด
ที่ฝังกลบ
เออ
แค่นั้นเองครับที่เหลือก็คือเขาแอบไปทิ้งตามดอยตามอะไร
เนี่ย
โอ้ออกมาทีละเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับเยอะครับก็วันหนึ่งถ้าผมป้อน300ก็จะออกประมาณ160ครับที่เหลือมันก็จะเป็นเศษแก้วเศษเหล็กเศษอะไรพวกนี้ครับ
อันนี้มันผ่านความร้อนแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
ตรงนี้แล้วก็
มันจะมี ตัวลมครับเป็นตัว air classify process สุดท้ายครับพี่ หมายถึงของนครสวรรค์ ก็คือมีมัน จากข้อมูลเมื่อกี้ครับขยะเยอะที่สุดในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็พอเรามาโฟกัสในพื้นที่คือเรื่องของความร้อน
กระบวนการยังไงบ้างนะครับ
อันนี้ครับก็คือด้วย process จริงๆ ตั้งต้นแรกมันมาจากขยะสดตรงนู้น เราใช้แกบคีบป้อนเข้าใส่ ตัว feeder นะครับแล้ว feeder เนี่ยมันจะทำการป้อนขยะมาทำการสับ
คนที่ให้มันเลื่อน เลื่อนเราจะได้ ครับ คนไหนนะ อ๋อ ตัว
อ๋อไม่ เสร็จแล้วเนี่ยวันหนึ่งมันได้400ไอ้ขยะสด200ก็คืออย่าง ยังเลยครับไม่มีใครมาเลย นะครับก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยงานรัฐ อบตแค่ ที่การขออนุญาต
อันนี้ช่วยได้ช่วยได้
มันจะมีปัญหาเพราะว่า เวลา เนี่ยครับก่อน ทราบมามีปัญหาว่า
ก็บอกว่า
สนใจมาด้วยนะคะ
กูจะทำ
จะทำให้ก่อน
น้อยทำ ยกนิ้วหน่อย เยี่ยม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง